สวัสดีครับ พบกับผม kiwi24 นะครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานเลย พอดีเจ็บคอนะฮะแล้วก็ปัญหาสุขภาพนิดหน่อย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วฮะ ก็กลับมาเริ่มอัดคลิปกันได้แล้วนะ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรครับ พอดีผมโหลด Tekken 8 Demo ไว้ แล้วก็แบบมันก็โหลดนานพอสมควรผมเลยมาเล่นในนี้ก่อนเนาะTekken 8 Demo นะครับ เดี๋ยวจะได้ชมกันนะ เอาละมาเล่น The Final กันก่อนนะครับ พอดีผมไปหัดเล่นมาเล่นแบบ เล่นอยู่นั่นเลยฮะ ช่วงที่ไม่ได้ทำอะไรฮะ <laughs> นี่คุณดูผมปลดอาวุธเพียบเลย ผมไม่เหมือนคนเก่าเลยนะครับ ผมไม่งงอีกต่อไป ผมจะมาเอาชนะเลยวันนี้เนี่ย ทีมของเราเลือกอะไร เลือก medium กันมาหมดเลยนะฮะ ผมจะมาลองไอ้นี่ Tracking Dart นะฮะ ผมจะไปทำเป็นคลิปสั้นด้วย ประสิทธิภาพของมันนี่บอกได้เลยว่าเจียมจนมาก ยิงแล้ว tag ติดแล้วเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนก็จะไปไล่กระทืบมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ <laughs> ก็วันนี้ก็เบาเสียงนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวคอจะเริ่มไอมันถามว่าหายดีไหมก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ กินยาไปแล้วพอยาหมดปุ๊บ 2-3 วันมันก็เริ่มเป็นอีกครับ ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวน่าจะไปหาหมอแล้ว <coughs> มันไม่ได้แบบเจ็บคอด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบมีน้ำมูกด้วย มันแห้งๆอะฮะ <laughs> บอกไม่ถูก ปัญหาสุขภาพนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยละมั้ง ที่ผมอยู่นะ ฝนตกทุกวันเลย แต่ภาคอื่นเขาหนาวกัน ผมนี่อิจฉาอิจฉานี่เจอละอ้าวหาย เดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้ให้ดูนะฮะ มันยิงแล้วมันจะ ติดอ้าว
Not everyone made it out of this encounter. It's our first elimination.
ไม่ใช่จะฆ่า จะสาธิตให้ดูว่ามันทำงานยังไง ดันตายซะงั้น เอาโหเพื่อนเรามันก็โหดเหลือเกินนะ ไม่เว้นให้เลย นี่แวบๆเอามันเอาไปแล้ว เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนใครวิ่ง เฮ้ยติดแล้ว นี่ ทีนี้มันไปไหนเพื่อนเราก็จะเห็นฮะ นี่แกใช้ปืนระเบิดแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าปืนระเบิดอะประสิทธิภาพมันน้อยยังไงระยะใกล้ๆเฮ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยมันเอาปืนสตันยิงผมฮะ ไม่เป็นไร เกมนี้ไม่ได้วัดกันที่คิวนะครับ ใครส่งเงินได้ครบ 20,000 ก่อนจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นทีมผมอยู่แล้วล่ะ ดูจากสภาพการแล้ว โอ้ ก็ยังไม่มีใครส่งเงินได้นะครับตอนนี้ <laughs> นี่ผมบอกให้ตอนผมป่วยเนี่ยน้ำหนักผมแบบลงจะเหลือ 47นะคุณ ผมสูง 170 ลงไปแบบเหลือ 47อะชิคุด คลิปล่าสุดที่ลงไปผมอัดไว้นานแล้วนะ The Finals ที่เล่นกับน้องช้างอะฮะ ไอ้นั่นผมก็แบบเริ่มอาการไม่ค่อยดี หลังจากนั้นก็ไม่ได้อัดคลิปมาแบบ 4-5 วันเลยนะ ไอ้นั่นคือผมดองเอาไว้ฮะ เป็นไงบ้างครับคริสต์มาส ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าอะฮะ ไอ้พวกมีคู่ก็ไปหาสาวแล้วสิ ฉันละอิจฉาเป็นบ้าเลยให้ตายเถอะ เฮ้ย เอ๊ะ นี่ศัตรู ยิงติดแท็กเอาไว้ ทีนี้ เพื่อนก็จะตามไปกระทืบมันหรือเปล่า ไม่เหรอ ก็จะไปส่งเงินจุด A นะครับ เราจะตามไป ยิงไม่โดน ไม่เป็นไรครับ มาคูลดาวเร็ว ไปจิกเงินกันดีกว่า จิกเงิน ภาษาใต้เรียกว่าจิก จิกก็คือขโมย เฮ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยให้ตายเถอะ เพื่อน ยิงมัน นี่มันฆ่าเพื่อนเรา ชุบเร็ว ชุบ ปั๊มเลย อุ้ยอุ้ย บ้าเอ้ย ไอตัวนี้อีกแล้ว ไอตัวเล็ก เดี๋ยวผมช่วยเอง ผมช่วยเอง อุ้ย โดนพิษ โดนพิษ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ โอ้ ไม่เป็นไร อยากคิวก็คิวไป คิวเยอะแกก็ไม่ชนะหรอก เพื่อนลากผมมาชุบฮะ ชุบสิเฮ้ย ชุบ ไอทีมส้มนี่มันเล่นตัวเล็กกันเยอะมากเลยอะ เน้น เอา ปั๊มเลยปั๊ม อีกแล้ว อีกแล้ว ไอชุดเจ้าสาว ยิงซ้ำด้วยศพ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าผมไปชุบเพื่อนข้างบนดีกว่า อุ้ย บ้าเอ้ย ผมว่า ผมชุบได้ไหมคุณว่า ผมว่าได้อยู่นะ นี่ชุบหน้าด้านๆนะ โอเค อุ้ย มันอยู่ตรงนั้น มาอีกแล้ว ไอ้ทีมส้ม ไอ้ส้ม ไอ้ส้มนี่มันป่วนนะฮะ มันไม่ยึดเลย โอ๊ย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  สแกนก่อนครับอ๋อไอ้ นี่ไอ้ส้ม ไอ้ส้ม ไปไหนแล้ววะ อุ้ย โอ้โห ข้างหลังก็มา โอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เพื่อนช่วยหน่อย thank you very much เฮ้ย มันวิ่งอยู่บนหลังคาป่ะ เพื่อนมาเร็ว อย่าไปยิงกับไอ้ส้มอยู่ นี่แท็กแล้ว สวย แล้วก็ต้องมานั่งชุบ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ตาย <laughs> ไปยึดเงิน ยึดเงิน โอ้ โอ้โอ้ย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  เพื่อนทำลายดิ กาว ลงไปเลย เอ้ยมันอยู่แย่แล้วแย่แล้วตั้งปืนก่อนตั้งปืนก่อน ป้อมจะได้ช่วยเรายิงฮะ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะสแกน ผมมองไม่เห็นเลยมีแต่ควัน อุ๊บมีข้ามอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนฮะ ผมสัมผัสได้ อุ้ยนี่ไงโอ้เยอะเยอะเยอะ มันเล่นแต่ล่องหนนะทีมนั้น เพื่อนมันจะชนะแล้วเนี่ยเพื่อน เพื่อน เราต้องยึดเงินแล้ว โอ้ไอทีมนี่กินนิ่มเลย สไลด์เข้าไปตายกันหมด แล้วมันก็ชนะ จบเร็วมากฮะ เดี๋ยวอีกสักรอบนะ ไม่ใช่เพื่อนไม่เก่งนะเพื่อนก็ยิงได้เยอะฮะแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ เพราะฝั่งเรากับฝั่งส้มไม่มีใครแบบไปแย่งเลยอ่ะไอ้ฝั่งนี้แย่งอย่างเดียวเลยมันก็เลยชนะไป ถ้าอยากยิงมันมีโหมดยิงอยู่นะ ก็คือไปเล่นเนี่ยแบงค์อิด ก็คือใครตายก็เก็บเงินจากคนนั้นไปเลย ก็มีฮะหลากหลายดีปกติผมชอบเล่นทัวร์นาเมนต์กับน้องช้างเขาช่วงนี้น้องช้างไปเที่ยวฮะไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> ไม่รู้ไปเที่ยวหรือติดหญิงผมว่าติดหญิงแน่เลยมาทรงนี้เป็นในหน้าผมรู้สึกใสปิ๊งขึ้นไหม ผมไปอ่านในนี่มาเขาเรียกว่าอะไรอะ การปรับระบบประสาทอัตโนมัตินะฮะ ไอที่ผมเป็นไอที่ผมลำไส้แปรปรวนบางทีผมก็เป็นแพนิคบ้างใจสั่นด้วยนะ มันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติฮะซึ่งเป็นระบบประสาทที่เราควบคุมไม่ได้เช่น ลำไส้หัวใจเราไม่สามารถไปควบคุมว่าเอ้ยหัวใจหยุดเต้นเอ้ยลำไส้อย่าขยับทำไม่ได้ฮะซึ่งไอ ระบบประสาทอัตโนมัตินี่มันอยู่ที่จิตใจเรานะฮะ <laughs> บางทีจิตใจเราไม่ปกติมันก็ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดพลาดตอนนี้ผมก็หันมาแบบฟื้นฟูสุขภาพจิตใจตัวเองนะฮะอย่าไปเครียดอะไรมากนะฮะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะฮะ แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออกมายาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนไว้ซึ่ง ดีมากเลยนะใครอยากทำก็ลองเอาไปทำได้นะฮะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะฮะเพราะว่าบางทีเราแบบ เวลาเรามีปัญหาเราเครียดเราไม่พอใจเราโกรธอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหายใจเร็ว ซึ่งมันมีผลต่อฮอร์โมนนะฮะทำให้แบบฮอร์โมนที่มันไม่ดีอะไรออกมาเยอะเกินไปแล้ว คุมไม่อยู่นะฮะส่วนผมนี่คือไม่มีเบรกนะฮะเวลาเจอเหตุการณ์อย่างไงก็จะใส่สุด <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเบรกฮะอย่าไป เหนื่อยกับการงานอะไรเยอะนี่ผมบ่นบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยไปเล่นเกม มีเดียมหมดเลยอ่ะทีมเดิมปะเนี่ย เอ้ยใครวะนั่นอ่ะโอ้ โดนยิงอีกแล้วโดนยิงอีกแล้วไปเพื่อนไล่กระทืบมัน ฉันมั่นใจในตัวนายว่านายจะจัดการมันได้ ก็ตามนั้นแหละฮะ
Is bound
แต่เพื่อนเรายังรอดนะ
This is
<laughs> เหนียวจริงๆเลย ทำไมผมตายคนเดียวโอเคไม่ได้ตายคนเดียวและตายกันหมด
Only one contestant left for the tough shells.
อุ้ย ลูกซองเรามัน ยิงได้ไกลและแรงขนาดนี้เชียวหรือ สงสัยผมต้องหามาเล่นบ้างซะแล้วล่ะ ไป
Looks like a team wipeout for the big splash.
ยึด เงิน เพื่อนฉันมาช่วยแล้วอดทนนิดนึงมาตามหลังฉันฉันจะจัดการให้เองไหนใครรังแกนายอะเพื่อนไอ้นี่เหรอมันรังแกนายใช่ไหม นี่อุ้ยเกือบตายอะคือไอตัวแท้งปืนมันก็แรงมากเลยนะฮะไม่ใช่ปืนมันจะเบา โอเคเพื่อนเกิดแล้วจิกเงินจิกเงิน เบี้ยอยู่นี่เบี้ยอยู่นี่ไปส่งของกัน เราจะไปจุด A หรือว่าจุด B จุด A ถึงแม้จะอยู่ใกล้แต่ฉันว่ามันต้องไปดักอยู่แล้วแหละงั้นฉันจะไปจุด B จุด B เนี่ย thank you เพื่อน ช่วยหน่อย ผมยิงไม่โดนเลยเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรครับเราต้องใจเย็นๆนะฮะสติเราต้องอยู่กับร่องกับรอยนี่ ไปขนเงินต่อครับ
Splash will need to
เดี๋ยวขอทิ้งเงินแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแล้วเราก็ไปเพื่อนนายหยิบไปแล้วโหนมาก็ได้เฮ้ย
Big Splash are re-entering the arena.
นี่กันมันขึ้นมาทำลายทิ้งได้นะครับนี่อย่าให้มันตามมาได้ เฮ้ยใครน่ะนี่ผมจะสาธิตปืนนี้ ยิงให้โดนครับแท็กปุ๊บ ก็จะติดตามนานอยู่นะ นี่ติดแท็กไว้เลยทีนี้เพื่อนก็จะไปไล่กระทืบเองครับ
Are looking cash out started.
นี่เราจะเห็นแล้วทีนี้เราจะ hack map hack map ชั่วคราว ผมจะไปตั้งป้อมปืนข้างบนก่อนนะครับแบบคุ้มกันอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้เลย มันจะได้แบบเวลามันมาก็จะถูกยิงอย่างเงี้ย เพื่อนสวยนะป้อมปืนผมมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ติดปุ๊บแล้วมันจะยิงได้เลยนะครับ นี่โดนเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย อุ้ยมีคนทำลายกำแพงแล้วเงินลงไปข้างล่างครับผมต้องตามไปด้วย เฮ้ยใครอะมีคนอยู่ด้านบนนะฮะแอบตรงนี้ก่อนความปลอดภัย เฮ้ยมีคนจะยึดไม่เป็นไรครับเราเนียนไว้ จะยึดเหรอ ใครจะยึดใครวะ ใครวะ เฮ้ยผมไม่เห็นตัวมัน
In a tight game of
เฮ้ย มันยึดจากไหน
Big Splash just stole
จากข้างล่างเหรอ
Definitely not a defensive strategy.
เฮ้ย โอเคเพื่อนจะชุบผม ได้เลย thank you เพื่อน ทำลายมา ไม่เป็นไรครับเวลายังมีเราจะเย็นๆ เราจะค่อยๆทำลายมันลงมาก็ได้ ทีนี้โอเคลงมาแล้ว ผมก็จะแอบยึดเลยตรงนี้ เพื่อนคุ้มกันทีนะฉันจะ ใช้เวลาแป๊บดึงแต่ว่าพวกเราจะต้องชนะ เอาละมันไปมันมาแล้ว
Classic comeback story.
มันมาแล้วหนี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 ก่อนนะฮะอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ๆ frame rate ก็ร่วงอะ
Retrogress as the Retros steal a cash out.
กลับมายังฮะ frame rate กลับมาแล้วนะฮะ <laughs> รู้สึก frame rate ร่วงๆ
The Big Splash are back in play.
ทำไม อะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมขอ อ้า ชุบเลยชุบไม่ทัน
It's all up to the last member of the Retros.
ไม่เป็นไร ครับเราชนะ นี่เรายึดได้ตู้หนึ่งแล้วหรือเปล่าย้ายมันมาแย่งนะ
Shells will need to try.
ย้ายมันมาแย่งนะโอเค cash out อะได้เรา
No way to soften that blow.
ไปไหน ไปไหน ชิบ
The Retros are playing for keeps.
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
Snag the match's first cash.
อุ้ยโอ้โหทำไมไอ้ทีมนี้มัน อยู่กันยั่วแยะเงี้ยไม่เป็นไรครับเกิดใหม่เลยก็ได้ อึดชึบมาผมจะปีนเข้าตรงนี้เลย แอบได้นะฮะ เฮ้ยเงินอยู่ไหนโอเค เหมือนเพื่อนเราจะได้นะฮะหรือเปล่า เพื่อนเราโยนทิ้งไปนู่นนะครับ
Complete team wipe for the Big Splash.
แต่ว่าไม่ไปเอา งั้นผมจะไปเอาเองก็แล้วกัน เราจะไปที่จุด
Enemy spotted. Down there.
ใครมันเคลี้ยงเงินมานี่เนี่ยเพื่อนไปนู่นอุ้ยใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกซองลูก รอเพื่อนปั๊มหัวใจ <laughs> นี่ไงตายซะ ไปเพื่อนขน
We have an event coming up in the arena, and our contestants will probably need to approach things a bit differently out there.
เงินขนเงิน กัน ไปจุด A เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปเพื่อน ฉันจะบอกให้ไปจุด A
Secure cash out A.
แล้วเราก็จะโหนสลิง
Zip line over here.
ไปนู่นเลย ไป
Endings are about to get a bit more explosive as contestants that are eliminated in the arena will go kaboom.
มันนี่หว่าอะโอ้เพื่อนเพื่อน มี RPG ข้างหลังหยิบไปเลยหยิบไปเลยฉันจะคุ้มกันนายเองฉันจะคุ้มกันได้ นี่ปิดทางโยนพิษไปด้วย ไปเพื่อน จุด A แกใส่เงินเข้ามาเลยสิ อย่างนั้นแหละเยี่ยม
Cash out set in motion by the Retros.
แล้วผมก็จะแอบติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดตั้งปืนเอาไว้มุมนี้เลย
Now the
อุ้ยใครวะใครวะ
contestant is trying to avoid elimination and
นี่ บังอาจ มาทำเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ เพื่อนฉันจะชุบนายรอ แป๊บรอแป๊บ
a wipeout and a setback for the big
มันหายตัวมาฟันเลยนะฮะ
They need to resurface and reassess.
โอเคผมจะปาโซน่าไปเผื่อมันจะขึ้นมาเจอไหมไม่เจอ
Sonar check.
ไม่เจอใคร เฮ้ยเจอ มาไอ
The Big Splash returning to the arena.
ทีม ชมพูหรือทีมม่วง ชมพู ด้านบน โอเคเพื่อนตายด้านบนน่ะผมจะวิ่งไปช่วยได้ไหมเนี่ย ปีนได้ไหมปีนได้นะฮะ อุ้ย โม่เจอโม่แย่แล้วเลือดผม ช่วยเพื่อนก่อน อุ้ย ทันไหมวะ มันฟันกันอยู่ มันฟันกันอยู่ โอ้โห ได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่มีใครเห็นเรานะครับ โชคดีเป็นบ้าเลย jump pad ใครเนี่ย ขอยืมหน่อยนะ ดึงเข้าไป
A bit of virtual catastrophe for the big splash. Team wiped.
ผมจะแอบตั้งป้อมปืนเอาไว้ มุมนี้ ใครมาแอบยึดนะ เพื่อนตาย ใจเย็นเพื่อน ฉันจะมาชุบแล้วอะ การชุบเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ชุบปุ๊บเพื่อนเลือดเต็มปั๊บ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเกิด เอาละ เราแอบก่อนก็ได้ รอแบบมันจะยึด แล้วเราค่อยไปตุ๋ยหลังมัน อะไรเงี้ย นี่ไง ยิงติดเอาไว้ ติดเอาไว้ เราน่าจะชนะแล้วนะครับ ถ้าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว <laughs> เพื่อนเราแอบสวย ไอตัวนั้นโดนแท็กไปนู่นแล้ว
Whistle and the result is in.
เรียบร้อยครับชนะง่ายดายมาก โอเค ผมว่า Tekken ผมน่า จะ
As we power down the simulation and our contestants unplug,
โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมอัด Tekken ต่อเลยก็แล้วกันนะ ครับ
let's take a moment to applaud our new rising stars.
เป็นเกมที่ ผมโคตรชอบเลย Tekken เกมต่อยตีกันนะครับ ไป แล้วเจอกันใน Tekken นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้ะ ขออภัยในความไม่ alert นะฮะพอดีสุขภาพไม่ดี <laughs> แล้วเจอครับ